สิบอย่างที่แสดงให้รู้ว่าพระเจ้าพระบิดาทรงเป็นคุณพ่อที่ดีพร้อมของเราเวลาเราดูเรื่องนี้ เราจะได้ความคิดสองอย่างหนึ่งพระเจ้าทรงเป็นยังไงกับฉัน อย่างที่สองสำหรับคุณพ่อที่อยู่ในห้องนี้โดยเฉพาะ จะได้รู้ว่า จริงๆแล้วพระเจ้าอยากให้คุณเป็นยังไง เพราะว่าพระเจ้าเป็นยังไงต่อลูกของพระองค์พระองค์ก็อยากให้คุณพ่อในโลกนี้เป็นอย่างนั้นด้วยกับลูกถูกต้องไหมครับนั่นคือไอเดียของพระองค์และพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนความคิดนี้เลย อะไรที่พระองค์เป็นพระองค์อยากให้เราเป็นไหมอยากคือเหมือนพระเยซูทรงเป็นยังไงเราจึงเป็นอย่างที่พระเยซูคริสต์เป็นนี่เป็นแนวคิดถึงแม้ ความเป็นจริงคือเราไม่สามารถจะสมบูรณ์แบบอย่างพระองค์ได้แต่ยังไงก็ตามนั่นคือการทรงเรียกอันสูงส่งที่พระองค์ทรงเรียกให้เราไปอยู่ดีเพราะฉะนั้นต่อให้เรายังทำไม่ได้วันนี้เราก็ควรจะมีแนวคิดและ จินตนาการว่าเราอยากจะไปถึงที่นั่น โอเคไหมครับเหมือนอย่างที่เราบอกว่าฉันอยากจะมั่งมีร่ำรวยมั่งคั่งเพื่อจะได้เป็นคนนักถวายแต่ตอนนี้ฉันอาจจะไม่ได้เป็นตรงนั้นแต่ความคิดของฉันไม่เคยยากจนฉันรู้ว่าพระเจ้าจะอวยพรฉัน นี่คือไอเดียที่คุณจะต้องมีนะครับอย่างแรกคือ อ๋อผมรู้ว่าผมชอบมันชอบอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ถึงสัญญาณได้หนึ่งพระองค์ทรงอดทนนานและมีพระกรุณาไม่สิ้นสุด คุณพ่อควรจะมีความอดทนนานและมีความเมตตากรุณาไม่สิ้นสุดเพราะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพ่อของคุณไม่อดทนนาน โรคระบาดขาดพ่อจะทำให้คุณ ผิดหวังกับคุณพ่อในโลกนี้ซึ่งคุณก็เลยจะมีสายตาที่ไม่ดีกับพระเจ้าด้วยและคุณคิดว่าที่พระเจ้าทรงเป็นอย่างนั้นมันก็แค่จินตนาการเพ้อฝันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าโลกโลกที่ฉันอยู่ฉันเห็นคุณพ่อฉันเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย นะครับเราจะผิดหวัง เรารู้สึกว่าคุณพ่อไม่อดทนหรือไม่ได้ใจดีกับคุณพระเจ้าพระบิดาไม่ได้ทรงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าความรักมั่นคงของพระยาเวห์นั้นดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์ และความชอบธรรมของพระองค์ต่อหลานเหลนพระองค์ทรงสัญญาไว้ในพระวจนะของพระองค์นะครับผมจะไปอย่างรวดเร็ว โอเคความรักของพระองค์ดำรงเป็นนิจ นะครับอันนี้เราเอาเราคุ้นเคยกับข้อนี้ดีตะวันออกไกลจากตะวันตกเพียงใดพระองค์ทรงยกเอาการล่วงละเมิดคือความผิดความบาปของเราออกไปไกลขนาดนั้นพระองค์เขวี้ยงมันทิ้งไปตะวันออกไกลจากตะวันตกแค่ไหน มันไม่ใช่ว่าเราต้องเอาอะไรไปวัดพระองค์กำลังพูดว่า พระองค์เอามันออกไปจากเราจน พ้นจากเราไม่มีทางอยู่เจอกันอีก พระองค์พระองค์ทำทุกอย่างเพื่อจะเอาความบาปออกไปจากคุณ เพื่อจะได้อยู่กับคุณได้ พระองค์รักคุณมากทำทุกอย่างเพื่อจะได้คุณมาอยู่กับพระองค์ได้ เห็นไหมครับนี่คือ พระบิดาเอ็นดูสงสารบุตรอย่างไรองค์พระเจ้าทรงเอ็นดูสงสารเท่านั้นผู้ยำเกรงพระองค์ฉะนั้น ข้อสอง ทรงเป็นคุณพ่อที่เราเข้าไปหาได้เสมอถ้าคุณพ่อในโลกนี้เข้าไปหาได้ทุกเวลาไหม ได้ไหม ต้องดูอะไร ลม ดูลม ถูกต้องไหมดูลมใช่ไหม ว่าลมดีไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพ่อของคุณไม่ค่อยว่างหรือไม่ได้พร้อมให้คุณเข้าไปหาทุกเวลา แล้วก็เข้าไปหาคุณพ่อสักทีก็ต้องรอดูลมของท่านก่อน พระเจ้าพระบิดาไม่ได้ทรงเป็นเช่นนั้น คุณหาพระองค์ได้ทุกเวลาไม่ต้องรอว่าวันนี้พระเจ้าลมดีไหมดูพลังพระเจ้าวันนี้ผมอยากจะได้ อย่าเพิ่งขอดีกว่าวันนี้ ไม่เคย ไม่เคยเห็นไหม เพราะว่าถ้าพระเจ้าขึ้นอยู่กับลมอารมณ์ของพระองค์นั้น เราเดือดร้อนอย่างใหญ่หลวงเลย มันก็จะเป็นเหมือนพระของคนศาสนาอื่นที่คิดตามอารมณ์ของเขาว่าอยากจะทำลายนี่ก็ทำลายอันนี้ใจดีก็ให้พระองค์ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับโอเค โอเค อันนี้ผมลืมพลาดไปหนึ่ง เมื่อคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับพระบุตรของพระองค์ แต่ว่าพระเจ้าใช้ช่องนี้ สัมพันธ์กับพระเยซู คุณก็ได้เข้าถึง พระองค์ที่หูของพระองค์พระกันของพระองค์แล้ว ทันทีที่พระองค์ที่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์คุณอยู่ที่ การพระกันของพระเจ้าเลย เพราะฉะนั้นทันทีที่คุณเอ่ยปากจริงๆแล้วคุณขอพระเจ้าเนี่ยขอโดยเพราะคุณอยู่ในพระเยซูแต่ทันทีที่คุณเอ่ยปากความปรารถนานั้น เข้าพระองค์อยู่ที่นี่เลยเหมือนกับพระองค์นั่งอยู่กับคุณตอนนี้แล้วรอฟังอยู่แต่น่าผิดหวังเราก็ไม่ค่อยได้ขอเท่าไหร่ พระองค์รอเขาอยู่นะครับโอเค อย่างรวดเร็ว เมื่อคุณคิดถึงพระองค์พระองค์อยู่ที่นั่นพระองค์ทรงอยู่ที่นั่นตั้งแต่แรกแล้วข้อสาม อ่านฮิบรูแล้วครับอันนี้คือบอกว่าให้เรามีความมั่นใจ ดูก็ได้ที่มาอย่างเต็มที่ที่จะมายืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พระองค์ผู้มีความเมตตากรุณาเห็นไหมไม่ได้บอกเลยว่าต้องรออารมณ์ บอกว่ามาได้เลยเมื่อไหร่ อ่านนะครับ เกี่ยวกับอารมณ์พระองค์ไหม ขึ้นกับใครตอนนี้ ขึ้นกับเรา เราขึ้นกับอารมณ์เราต่างหากเออต้องพูดอย่างนี้กลับกลายเป็นว่าปัญหาคืออารมณ์ของเรา วันนี้ไม่อยากมาโบสถ์เลย อารมณ์ไม่ดี วันนี้อารมณ์ดีมากอยากจะมาโบสถ์ อยากคิดถึงเพลงนมัสการจังเลยว่าอารมณ์ไม่ดีไม่เอาอ่ะผมผมไม่ร้องไม่ร้อง แล้วดนตรีก็ต้องมีขึ้นบรรเลงต้องค่อยๆมี dynamic dynamic ก็คือมีเบาหนัก ดังเกินไปก็ไม่ได้มันทนไม่ได้ต้องผ่อน ผ่อนให้คลายเห็นไหมพวกเราอารมณ์เยอะเลยใช่ไหมถ้าพระเจ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะมีปัญหาแต่ว่าพระองค์ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับโอเคดูต่อ สาม พระองค์ ไม่ได้ทรงคาดหวังให้เราทำดี เพื่อแลกความรัก ไม่เคย พระองค์อยากให้เราทำดีไหมอยากแต่ไม่เกี่ยวเลย ไม่ว่าคุณจะทำดีหรือไม่ดีพระองค์ก็รักคุณอยู่ดี ถ้าคุณเป็นลูกพระองค์แล้วนะพระองค์รักคุณอยู่ดีแสดงว่าพระองค์ปรารถนาให้คุณพ่อเป็นอย่างนี้ไหมไม่ว่าลูกจะทำดีหรือไม่ดีคุณรักเขาเหมือนเดิม แต่ว่าถามจริงในความเป็นมนุษย์ยากไหม ยาก ถ้าลูกทำให้คุณผิดหวังอยู่เรื่อยล่ะ ความรักมันก็จะน้อยลง